สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูแอนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันใน EP ที่ 15 แล้วนะคะสำหรับวันนี้นั้นครูแอนก็จะสอนเนื้อหาในภาษาพาทีนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่มีหนังสือภาษาพาทีอยู่ใกล้ตัวนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาเลยค่ะ และเปิดไปในหน้าที่ 32 นะคะสำหรับเนื้อหาในภาษาพาทีที่ครูแอนจะสอนนะคะ มีชื่อเรื่องว่าตามหา ซึ่งอยู่ในบทที่ 4 นั่นเองนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนที่ไม่ได้มีหนังสือภาษาพาทีอยู่ใกล้ตัวนะคะ ก็ดูหน้าจอไปพร้อมๆกับครูแอนได้เลยค่ะ นักเรียนเห็นภาพในหน้าที่ 32 ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ ในภาพมีลูกช้าง2ตัวนะคะ ก็คือใบโบกใบบัวนั่นเองนะคะ และลูกช้างสองตัวนั้นกำลังทำอะไรอยู่คะ ช้างทั้งสองตัวนั้นกำลังเล่นน้ำอยู่นะคะ แล้วยังมีคะ ยังมีเด็กผู้ชายอีกหนึ่งคนนะคะ ที่กำลังเดินมาหาลูกช้าง นักเรียนทราบไหมคะว่าเด็กผู้ชายคนนี้คือใคร ใช่แล้วค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้ก็คือภูผานั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าภูผาเดินมาหาลูกช้างทำไมกันคะ นักเรียนจะทราบนะคะว่าภูผาเดินมาหาลูกช้างทำไมนั้น เราต้องมาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ ซึ่งคำศัพท์เหล่านี้จะอยู่ในเนื้อเรื่องตามหานั่นเองนะคะ ให้นักเรียนที่มีหนังสืออยู่กับตัวเองนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ 34 เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์จากเรื่องตามหากันนะคะ ในช่วงรู้จักคำนำเรื่องนะคะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านคำตามครูแอนพร้อมทั้งฝึกสะกดคำตามครูแอนด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยค่ะคำที่หนึ่งนักเรียนอ่านตามครูแอนเลยนะคะ คอ คอ อ คอคำต่อไปนะคะนักเรียน ผูก ผอ อู กอ ผูก คำต่อไปค่ะ ลาน ลอ อานอ ลาน คำต่อไปแล้วนะคะ ภาพของต้นอะไรเอ่ย ภาพนี้คือภาพ อ้อยนะคะ อ้อยเป็นอาหารของอะไรคะ อ้อยเป็นอาหารของช้างนะคะ อ้อ อยอ อ้อยไม้โท อ้อย ภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้คือคำว่า เดิน ดอเอนอเดินนะคะ ภาพต่อไป เป็นภาพอะไรคะ นี่คือภาพเด็กนั่งอยู่ในกะละมัง และในกะละมังก็มีน้ำอยู่นะคะ แสดงว่าเด็กคนนี้กำลังทำอะไรคะ กำลัง เล่นน้ำนะคะ ลอเอนอเล่นไม้เอก เล่น นอ อำนำไม้โท น้ำ เล่นน้ำ คำต่อไปนะคะ คือคำว่า อะไรคะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย ภาพนี้คือภาพ ลำธาร ลออำลำ ทออารอทาน ลำธารนะคะ ภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้ เป็นภาพอะไรคะรู้จักไหมเอ่ย สิ่งนี้ก็คือ กระดึง กรออะ กระ ดออึงอดึง กระดึง นักเรียนอย่าลืม คำตามครูแอนด้วยนะคะ เพราะถ้านักเรียนไม่ฝึกอ่าน นักเรียนก็จะอ่านไม่ได้นะคะ คำต่อไป คือคำว่า กระพรวน กรออะ กระ พอ รออัวนอพรวน กระพรวน ได้ไหมคะนักเรียนตามครูแอนทันไหมเอ่ย คำต่อไปนะคะนักเรียน คือคำว่า ที่ ทออีทีไม้เอกที่ คำต่อไปค่ะ และ ลอแอะ และ คำต่อไปค่ะ แต่ ตอแอแต่ไม้เอกแต่ คำต่อไปนะคะ คือคำว่า ตาม ตออามอตาม คำต่อไปค่ะ หาย หออายอหาย คำต่อไปค่ะดัง ดออะงอดัง คำต่อไปนะคะ อยู่ อยอู ยูไม้เอกอยู่ คำต่อไปค่ะ วอเอเว ลออาลาเวลา คำต่อไปนะคะ ทันที ทออะนอทัน ทออีที ทันที ต่อไปค่ะคำต่อไปนะคะ โป๊กเป๊ก ปอโอกอโปกไม้ตรีโป๊ก ปอเอกอเปกไม้ตรีเป๊ก โป๊กเป๊ก คำสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนคือคำว่า กลุงกลิง กรออุงอกรุงไม้จัตวา กลุง กรออิงอกลิงไม้จัตวากลิง เป็นกลุงกลิง ได้ไหมคะนักเรียนนี่คือคำศัพท์ในรู้จักคำนำเรื่องจากเรื่องตามหานะคะ ต่อไปเรามาเข้าสู่ช่วง แบบฝึกหลังเรียนกันนะคะเมื่อนักเรียนได้ฝึกอ่านคำศัพท์กันไปแล้วนั้นนักเรียนก็จะต้องทำแบบฝึกหลังเรียนกันนะคะ เราไม่มีแบบฝึกหัดกันมาหลาย EP แล้วนะคะ ใน EP นี้ครูแอนก็จะให้แบบฝึกหัดหลังเรียนกันนะคะ แบบฝึกหัดของครูแอนให้นักเรียนทำในหนังสือ ทักษะภาษานะคะ หนังสือทักษะภาษาและทำในหน้าที่ 61 นั่นเองนะคะ นักเรียนเปิดหรือยังคะ นักเรียนคนไหนไม่มีหนังสือทักษะภาษาอยู่ใกล้ตัวให้นักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะว่า แบบฝึกหลังเรียนของครูแอนนั้นครูแอนมอบหมายให้ทำหน้าที่ 61 นะคะ แค่หน้าเดียวเท่านั้นวันนี้ครูแอนขอแค่หน้าเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำสั่งกันนะคะ คำสั่งก็คือ เลือกคำที่กำหนดเขียนเติมใต้ภาพแล้วฝึกอ่าน เลือกคำที่กำหนดเขียนเติมใต้ภาพแล้วฝึกอ่าน ก็คือ เขาให้คำเรามาแล้วนะคะและให้เรานำคำที่เขากำหนดมาให้นี้เติมลงใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนฝึกอ่านคำเหล่านี้ แต่ครูวันนี้ครูแอนจะให้นักเรียนฝึกอ่านก่อนที่จะลงมือทำนะคะ นักเรียนอ่านตามครูแอนเลยค่ะคอ ผูก เดิน ลาน อ้อย ลำธาร นี่คือคำศัพท์ที่เขาให้มานะคะซึ่งคำศัพท์เหล่านี้เราก็ได้ผ่านการอ่านไปแล้ว2รอบนะคะเราคิดว่านักเรียนยังคงจำได้อยู่นะคะเพราะเพิ่งผ่านไปไม่นานนี่เอง ตัวอย่างเดี๋ยวครูแอนจะยกตัวอย่างให้นักเรียน1ข้อนะคะ คือภาพแรก นักเรียนเห็นไหมคะว่าภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ ดูที่ลูกศรชี้ และนักเรียนดูคำที่เขาให้มาว่า คำไหนตรงกับภาพที่หนึ่ง คำที่ตรงกับภาพที่หนึ่งคือคำว่า คอ ไหมคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะแบบฝึกหัดของครูแอนก่อนจากกันในวันนี้นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ในรู้จักคำนำเรื่องหน้าที่34นะคะนักเรียนก็อย่าลืมทำแบบฝึกหลังเรียนที่ครูแอนมอบหมายด้วยนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราก็กลับมาเจอกันใน EP ที่ 16 นะคะครูแอนก็ยังคงใช้หนังสือภาษาพาทีและทักษะภาษาเช่นเดิมนะคะนักเรียนเตรียมไว้เลยนะคะ พรุ่งนี้ครูแอนสอนเนื้อเรื่องต่างนะคะเราจะได้ทราบแล้วว่า ตามหาคืออะไร ถึงได้ชื่อเรื่องว่าตามหานะคะแล้วภูผามาหาใบโบกใบบัวทำไมนะคะเราก็จะได้ทราบกันใน EP ที่ 16 ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ครูแอนก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเรามาเจอกันใน EP ที่ 16 นะคะ